การบอกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ถึง สี่สิบสี่ ฝ่ายเดียว วิธีแก้ปัญหาที่อาจสร้างปัญหาใหม่ เมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคม ผู้ช่วยศาสตราจารย์อัครพงษ์ ค่ำคูณอดีต คณบดีวิทยาลัยนานาชาติ ปรีดีพนมยงค์ได้แสดงความคิดเห็นในเพจ Facebook อัครพงษ์ ค่ำคูณ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช สตอรี่ ดอท พี เอช พี question mark story underscore fit เท่ากับ หนึ่ง ศูนย์ สอง สาม สาม สอง สอง สี่ หนึ่ง สี่ เจ็ด สอง สี่ ห้า เก้า สอง แปด and ไอ ดี เท่ากับ หนึ่ง สอง สาม แปด ห้า เจ็ด เก้า ศูนย์ ห้า สี่ and rid เท่ากับ เอฟ หก แปด เค บี เอส ยู หนึ่ง เจ สี่ สาม ห้า คิว เกี่ยวกับประเด็นการบอกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ถึง สี่สิบสี่ ฝ่ายเดียว โดยได้อ้างอิงถึงหลักกฎหมายระหว่างประเทศ และแสดงความกังวลว่าการกระทำนี้อาจสร้างปัญหาใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่า แต่ทำไมการบอกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ถึง สี่สิบสี่ ฝ่ายเดียว ถึงเป็นเรื่องที่ต้องกังวล อ.อัครพงษ์อธิบายว่าการบอกเลิกสัญญาฝ่ายเดียวตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศ ต้องพิจารณาว่าฝ่ายอื่น ได้กระทำผิดสัญญาอย่างร้ายแรงจริงหรือไม่ ซึ่งต้องพิจารณาจากข้อบทเนื้อหาที่กำหนดไว้ในสัญญาและว่าการกระทำนั้นส่งผลต่อจุดประสงค์หลักของสัญญาอย่างไรอย่างไรก็ตามการบอกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ถึง สี่สิบสี่ ฝ่ายเดียว โดยไม่มีการพิจารณาอย่างละเอียดอาจนำไปสู่พิพาทใหม่ และอาจต้องนำไปฟ้องร้องที่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ ICJ เช่นคดี จี เอ บี เค โอ วี โอ เอ็น เอ จี วาย เอ็ม เอ แอล โอ เอส Project Case Hungary สโลวาเกีย ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ประเด็นที่น่าสนใจคือการกล่าวหาว่ากัมพูชาได้ละเมิด เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม อย่างร้ายแรงจริงหรือไม่ อ.อัครพงษ์ยกตัวอย่างการกล่าวหาว่ากัมพูชาได้รุกรานดินแดนไทย ใช้อาวุธปืนใหญ่ ยิงใส่พื้นที่พลเรือน ทำให้โรงพยาบาลปั๊มน้ำมันและบ้านเรือนเสียหาย และว่าการกระทำนี้เป็นการละเมิด เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ข้อ แปด สาม ห้า อย่างร้ายแรงแต่ประเด็นสำคัญคือการกระทำเหล่านี้ ต้องพิจารณาว่าเป็นการละเมิดสัญญาอย่างร้ายแรงจริงหรือไม่และว่ามีผลต่อจุดประสงค์หลักของ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม อย่างไร แล้วทางเลือกที่ดีที่สุดคืออะไร อ.อัครพงษ์แนะนำว่าการแก้ปัญหาควรอาศัยหลักกฎหมายระหว่างประเทศ และควรพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจบอกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ถึง สี่สิบสี่ ฝ่ายเดียว เพราะการกระทำนี้อาจสร้างปัญหาใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่า และอาจทำให้ประเทศคู่พิพาทดึงเอาฝ่ายอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องในข้อพิพาทโดยไม่จำเป็น คำถามที่น่าสนใจคือ คุณคิดว่าการบอกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ถึง สี่สิบสี่ ฝ่ายเดียว เป็นวิธีแก้ปัญหาที่ถูกต้องหรือไม่ ทำไม ด้วยคารวะ อัครพงษ์ ค่ำคูณ หมายเหตุ การที่ไทยไม่ได้เป็นภาคีในอนุสัญญากรุงเวียนนาว่าด้วยกฎหมายสนธิสัญญาปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า สองพันห้าร้อยสิบสอง ไม่ได้หมายความว่าไทยจะไม่สามารถอ้างใช้บทบัญญัติในอนุสัญญาดังกล่าวได้ เนื่องจากอนุสัญญานี้ถือเป็นกฎหมายจารีตประเพณีระหว่างประเทศ Customary International Law จึงมีผลผูกพันทางกฎหมายด้วยเช่นกัน